วิธีหาพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ปรับด้านกว้างและด้านยาวทำแบบนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ netsat ปี หกเจ็ด รอบที่หนึ่งโจทย์อาจจะไม่ได้เป๊ะมาก เพราะพี่เอาจากเด็กๆที่เขาจำมาแล้วก็มาดัดแปลงโจทย์อีกทีหนึ่ง โจทย์กำหนดให้สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่ง น้องดูคำนี้นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่ง คำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสิ่งที่น้องต้องรู้คือด้านทุกด้านไม่ว่าจะด้านกว้างด้านยาวอ่ะมันจะมีค่าเท่ากัน ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส วาดแป๊บนะ แบบนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขอย่อเป็นจอจานนะ แล้วด้านทุกด้านยังไงกันหมดนะ เท่ากันหมด แล้วพี่ให้ไอ้ด้านบนอ่ะชื่อกว้าง ย่อเป็นกอไก่ แล้วให้ไอ้ด้านขวาเนี่ยชื่อยาว เป็นยอยักษ์ ทันไหมเป็นด้านกว้างด้านยาว และเขาก็บอกว่าไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้เนี่ยถูกปรับให้ความกว้างลดลงสามเซน แล้วก็ความยาวเพิ่มขึ้นห้าเซน ทำให้พื้นที่รูปใหม่เป็นยี่สิบตารางเซน เขาก็เลยถามความยาวด้านของรูปเดิม พี่ก็เลยต้องมีการกำหนดว่าให้รูปเดิมอ่ะให้ด้านทุกด้านอ่ะยาว x ไม่ว่าจะเป็นด้านกว้างด้านยาวนะ มันจะยาว x หมด เพราะจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ไอ้กว้างชื่อ x ไอ้ยาวก็ชื่อ x และสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้มันถูกปรับเป็นรูปใหม่ เออ พี่เขียนแบบนี้นะ เป็นรูปใหม่ ทีนี้รูปใหม่ที่ได้เนี่ยเขาบอกว่ากว้างลดลงสามจากเดิมมัน x ใช่ไหม มันลดลงสามก็ต้องเป็น x ลบสาม แสดงว่าด้านกว้างจะกลายเป็น x ลบสาม แบบนี้ทันใช่ไหม ทีนี้ด้านยาวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นห้าจากเดิมเป็น x ของใหม่ก็ต้องเป็น x บวกห้า เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นคือการบวก แสดงว่าไอ้ด้านยาวอันใหม่จะกลายเป็น x บวกห้า และสิ่งที่โจทย์กำหนดคือเขาบอกพื้นที่รูปใหม่ ซึ่งไอ้รูปใหม่เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว เพราะด้านกว้างกับยาวอ่ะไม่เท่ากันแล้ว มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทน และเขาให้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาเป็นยี่สิบตารางเซน พี่ก็เลยต้องตั้งต้นว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ขอเขียนเป็นผอพึ่งจุดอย่างนี้นะ เขาให้มาเป็นยี่สิบตารางเซน ทีนี้เราจำสูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ไหม มันก็จะเป็นกอคูณยอ อ่า เป็นกว้างคูณยาว ลักษณะนี้ ซึ่งไอ้ด้านกว้าง อันนี้คือเราคุยกันในโซนอันใหม่แล้วนะ ด้านกว้างก็ต้องใช้อันใหม่ เพราะว่าเขาให้พื้นที่รูปใหม่มา ด้านกว้างอันใหม่ก็จะเป็น x ลบสาม ไปคูณกับด้านยาวอันใหม่ ก็จะได้ x บวกห้า และเท่ากับยี่สิบ น้องก็คูณกระจายเหมือนคูณพหุนามปกติ น้องก็เอา x กับ x มาคูณกัน มันจะได้ x กำลังสอง แล้วน้องก็เอา x ไปคูณกับห้า มันจะกลายเป็น ห้า x แล้วน้องก็เอาลบสามมาคูณ x น้องจะได้ลบ สาม x และน้องก็เอาลบสามมาคูณห้า น้องจะได้ลบสิบห้า อีกฝั่งเป็นยี่สิบ พอน้องคูณกระจายพหุนามเนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปสมการกำลังสอง เดี๋ยวพี่ยุบพจน์ให้เหลือน้อยๆก่อน น้องจะได้ x กำลังสองเหมือนเดิมแล้ว ห้าเอ็กซ์ กับ สามเอ็กซ์ อะหักกันจะเหลือบวก สองเอ็กซ์ และ ยี่สิบ น้องย้ายไปลบใช่ไหมมันเป็นลบสิบห้ากับลบยี่สิบน้องจะได้ลบสามสิบห้า พอเป็นการแก้สมการกำลังสองอ่ะน้องก็ต้องเป็นการแก้ด้วยการแยกสองวงเล็บ x กำลังสองน้องก็ต้องแยกชื่อ x กับชื่อ x น้องก็ต้องไปนึกเลขว่าใครวะคูณกันได้ลบสามสิบห้าและไอ้สองคนนั้นมันจะต้องรวมกันได้บวกสอง มันก็ต้องเป็นบวกเจ็ดกับลบห้าถูกไหมบวกเจ็ดกับลบห้า และน้องก็จับแต่ละก้อนแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ถ้าไอเอา x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ x ของน้องจะเป็นลบเจ็ด และถ้าเอา x บวกห้าเท่ากับศูนย์ย้ายลบห้าไปเป็นบวกห้า x ของน้องจะเป็นเลขห้าแต่พี่บอกว่า x เนี่ยมันคือด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเดิมซึ่งพอมันเป็นด้านเนี่ยมันติดลบไม่ได้ มันติดลบไม่ได้ ถูกไหมแสดงว่า x ที่ได้คือห้า x คือใครนะเมื่อกี้คือด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเดิมไม่ว่าจะด้านกว้างด้านยาวมันเท่ากันหมด x เป็นห้า x เป็นห้า หมดเลยและสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามความยาวด้านของรูปเดิมด้านในที่นี้จะด้านกว้างหรือด้านยาวก็ได้มันก็เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นคำตอบไอ้ด้านเดิมอะตอบเท่าไหร่นั่นเองห้าเซนติเมตร